สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับ เป็นพิมพ์เกศเอียงนะครับคุณผู้ชม วันนี้จะมาดูกันว่าพิมพ์มีไฝกับพิมพ์ไม่มีไฝนี้แตกต่างกันแบบไหนนะครับคุณผู้ชม นะครับ เกศเอียงเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม นะครับ เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ นะครับ ไฝจะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฝนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นะฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นะครับ วันนี้ก็มาไล่พิมพ์นะฮะ นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเรียกส่วนตัวนะครับ พิมพ์นี้จะมีไฝนะครับ ไม่มีมีไฝนะครับ ไม่มีไฝนะครับ นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสำสำคัญนะครับ หนึ่งเม็ดเห็นไหมครับ ที่ผมเคยอธิบายไปนะครับ หนึ่งเม็ดจะอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ เม็ดเล็กๆนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี เม็ดด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเม็ดด้านล่าง ส่วนพิมพ์ พิมพ์เหมือนกันนะครับ เอ่อ เสียนเอียงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่มีไฝนะครับ ด้านล่างจะไม่มีนะครับ คุณผู้ชม นะเห็นไหมครับ ด้านล่างจะไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ แต่จะมีอยู่เม็ดด้านบนเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนว่าเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าคือไม่มีไฝนะครับ แต่ด้านหลังนะครับ คุณผู้ชม มาดูด้านหลังกันนะครับ วันนี้จะได้ดูแบบ ชัดๆนะครับ บางทีช่วงนี้ก็ซื้อพระมาคัดพิมพ์นะครับว่า แบบไหนดีถึงแบบไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นแล้วก็ต้องให้ถึงไปเลยนะครับ คุณผู้ชม นะครับ เห็นนะครับ นะครับ จำเมื่อกี้ได้ป่ะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีขีดลงนะฮะ เห็นไหมครับ ขีดลง แล้วก็จะมีเม็ดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเส้นนี้จะวิ่งไปอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขีดลง มีเม็ดมงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นนี้จะวิ่งมาอยู่ตรงแอ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะใช้มาเป็น ร้อยปีก็ไม่ลบนะครับ นะครับ จะมีแอ่งอยู่ตรงด้านในนะครับ เส้นนี้จะวิ่งไปอยู่ตรงแอ่งนะครับ ส่วนต้นที่ อ่าไม่มีไฝนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีตรงนี้นะครับ นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ คุณผู้ชม ไม่มีเลยนะครับ ครับ เม็ดกลมๆอยู่ช่วงนี้ไม่มีเลยนะครับ นะฮะ นะครับ ตรงคอนะฮะตรงคอสังเกตตรงคอด้วยนะฮะเห็นไหมครับ ตรงคอนะครับ เดี๋ยวนะครับโทษทีนะฮะ สังเกตตรงคอด้วยเห็นเห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับสองขีดนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ คุณผู้ชม นะครับ บางทีก็ต้อง คัดพิมพ์สักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เป็นผ้าแทนทั้งคู่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ สามตนนะครับ ถือว่าเป็นผ้าที่สวยนะฮะสวยงดงามนะครับคุณผู้ชม เป็นผ้าที่น่าเก็บนะครับ นะฮะ เป็นผ้าที่เก็บแล้วก็มีความอุ่นใจนะครับคุณผู้ชม นะฮะ ผ้าสวยนะครับชุดนี้นะครับ หาดูได้ยากนะครับช่วงนี้ก็ ราคาค่อนข้างที่จะขึ้นพอสมควรนะครับเพราะว่าของ พระก็เริ่มจะหมดไปนะครับ นะครับ ส่วนมากในกลุ่มก็อาจจะเหลือ น้อยนะครับนะฮะ บางตนก็ราคาเป็นหมื่นเราก็มีนะฮะ นะครับบางตนนี้ก็สวยๆหน่อยก็ว่ากันไปนะฮะ อย่างตนนี้ก็สภาพใช้มาสมมุติว่า ใช้มามีคนใช้มาประมาณ ห้าหกสิบ คนพันหนึ่งคุณก็คงไม่ขายหรอกใช่ไหมครับเพราะพระนี้นะฮะ ผ่านการใช้ ผ่านการเวลามาประมาณสัก สองสามร้อย ปีนะครับพิมพ์นี้นะครับ กว่าจะมาผ่านแบบนี้มานะครับก็ใช้เวลาหลายสิบคนนะครับใช้มาอยู่สภาพนี้นะครับ ความสวยงดงามแบบนี้นะครับหาได้ยากนะครับคุณผู้ชม ไม่งั้นก็จะมาอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับคุณผู้ชม สภาพผิวยังไม่เปิดนะครับก็ยังค่อนข้างที่จะคนใช้น้อยนะครับ ก็เลยเนื้อก็ยังไม่เปิดนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ มีการซ่อมนิดหน่อยนะฮะคุณผู้ชม นะครับ มีการซ่อมตรงนี้นะครับ แต่ก็มีน้องๆเขาจองไว้นะครับ นะฮะตัวนี้นะฮะแต่ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะครับเขาจองไว้ก่อนนะครับ แต่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เราก็เป็นคนที่ชอบอนุรักษ์อยู่แล้วนะฮะ นะครับ ชอบผ่าชุดนี้นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ